จัดมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะหรือคนละหนึ่งชิ้นก็ดูแล้วเอาจริงๆอ่ะ นะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าคนเดี๋ยวนี้มีอคติจนลืมมองมองว่าการจะยังประโยชน์อ่ะพุทธศาสนา ห้าพัน ปีเนี่ยมันก็ต้องมีการมาหนุนใช่ไหม ถ้าไม่มีการหนุนมันจะไปได้ยังไงอันนี้เอามาครับนะถามได้เลยนะครับดวงนะครับนะจัดของขวัญมาแล้วก็ถามได้เลยนะครับ นะ หนึ่งหัวใจส้มล่ะจัดมานะ อ่าขอบคุณครับหนึ่งหัวใจส้มนะถามมาได้เลยนะครับนะ พิมพ์พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามานะพิมพ์ด้วยชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้ว งานมันเยอะนะเออ ต้องไปทำรายการอีกอีกอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คลิปขอบคุณครับหัวใจส้ม โตโน่สวัสดีครับโตโน่ ลุง ลุงลุงลุงจัดอะไรมาให้ผมยังเดี๋ยวดูดิลุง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  ลุงจัดของขวัญมายังยังไม่ได้จัดเลยลุงลุงถามอย่างเดียว อ่าจัดของขวัญมาก่อนคุณสีคุณสี ปัญหาเกี่ยวกับงานจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ คุณอดทนไว้อะแต่ผ่านได้นะเพราะคุณเป็นคนอดทนไพ่ว่าอย่างนั้นนะคุณสี อ้าวจัดมานะครับแล้วตั้งคำถามกันได้เลย โตโน่ กับภรรยา เขาออกไปอยู่กับมือที่สามมีโอกาสที่เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหมเดี๋ยวดูให้แค่นี้นะว่า ผมดูแค่ว่า คุณถามว่ามีโอกาสจะได้กลับมาไหม ต้องไปคุยกันนะไพ่มันมีแค่นี้ต้องไปปรับทัศนคติหรือความเข้าใจกันก่อนไพ่มันมีแค่นี้นะผมดูได้แค่นี้ ทุกอย่างมันอยู่ที่การตกลงและการคุยอ่ะ นะ แม่นมาก นะ ผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะเกี่ยวจะผ่านไปได้ไหมปัญหาเกี่ยวกับงาน
เป็นเรื่องเลยนะ
คุณสีไงปัญหาเกี่ยวกับงานไงเขาบอกว่ามันมันผ่านไปได้เพราะว่าเขาเขาแข็งแรงมากนะมันเป็นไพ่อะราราชินีถือดาบไงอืม โตโน่ทุกอย่างมันอยู่ที่การคุยอ่ะคุณโตโน่ นะมันอยู่ที่การคุย เอาจัดมานะคนละหนึ่งของขวัญแล้วเดี๋ยวดูกัน ไปคนละหนึ่งคำถามหน่อย จะมีโชคลาภไหม หน่อย นะจะมีโชคลาภไหม ส่งของขวัญยังไงคะ ก็นั่นไงก็ดูข้างบนเด็กเขามีหัวใจส้มมีดอกกุหลาบอะไรเงี้ย
ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เออข้างล่างไงมีข้างบนเนี่ยเขามีหัวใจส้มมีดอกกุหลาบมีอะไรเงี้ยส่งมา ก็ต้องส่งให้ก่อนแล้วผมจะดูให้
มีคำว่าของขวัญน่ะ
เออมีคำว่าของขวัญนั่นมันอยู่ข้างล่างกันนี่